สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคน ไม่ได้พอกันโดนแล้วสบายดีบ่จ้า <laughs> มาอยู่บ้านมาอยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดบ้านหันมาเฮ็ดเฮียน เฮียนโมเดิร์น เจ้าเฮ็ดน้ำข่อยบ่ มาอยู่บ้านเดือนหนึ่งแล้ว2 เดือนแล้วดำปื้อปื้อว่าได้เล่น YouTube จักเทีย ทักทายพี่น้องยังมาแรง <laughs> บ้านเขาอยู่ทงหน้าตัว แต่อยู่ เบ้ยบักฮุ้งกับเบิดกิน อยากเพิ่งบักฮุ้งข่อยดูพุ่นล่ะ บักฮุ้งข่อยดูพุ่น แอนโจโก้อยู่พุ่น อยู่ติดวัดพี่น้อง <laughs> เพียนกันโดนลืมข่อยไปนอเบิ่งให้ได้จักร้อยคนได้เด้อ <laughs> นี่ล่ะมาเฮ็ดบ้านโมเดิร์นพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดบ้านโมเดิร์นหน่อยอยู่ ทาง เดี๋ยวอยู่กระทงหน้าอีดแอดอีดแอดให้มาแรง พาไปเบิ่ง อยู่ทงหน้าดีบ่เป็นตาอยู่บ่มูเจ้าว่า มาปรับหน้าวังสงกรานต์ ตอนนี้กำลังสร้างกัน ที่กั้นดินอยู่นี่ ถมดินไว้ <laughs> ท่านได้ไปหนาบ้านหลังอยู่2 เดือนแล้วแม่เอ้ยบ่ท่านได้เคิงเลย คำมากกับเสียงกบเสียงเขียดเห็นเขียดที่หน้าห้องที่ ก็สิว่าบ่ทักบ่ทายกันจักเทื่อ ไฟสรุ่นวิทย์มอไซค์ดีโพดว่ะ แค่ปลูกดอกม่องดอกไม้ข่อยก็ได้ จิกกระแจก กำแพงวัด ฟังหนึ่งยังหกอยู่พี่น้อง ที่บ้านเนี่ยคนงานก่อสร้าง นี่ไว้และล่ะอันนี้เห็นเก่า ถ้าอยู่เอาไปกินแล้ว เดี๋ยวจะลงจอดรถ
เอ๊ะสร้างคนก็นอนอยู่ที่น่ะ
โอ้นอนอยู่จ้าคนสิมาคำ
เพิ่นไปยังแต่นก2-3 หมื่น
โอ้มันกลับบ้านพยายามบ้านเดี๋ยวมันมา ตามหาสั่ง บรรยากาศยามเย็น ลูกมาว่าหันกับโอ้ยลูกมาวังสันสุขหันกลับไปแล้ว ฟังเสียงเขียดร้องนู้นเจ้า ฟังเสียงเขียดห้องสิคะ นี่บริเวณหน้าข่อยอะ ที่แรกว่าสิบ่ได้มาบัดนี้โอ้ยตั้งมกตั้งใจมาซะก่อนนะวะถิ่มหน้าไปโดนแล้ววะ ขึ้นมาอีหลีก็ได้ผลดีตัวไว้ แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหน้าดอกพี่น้องก็ปรับไปเฉยๆเห็นบ่ว่าเฮ็ด พุ่นละปีหน้าอยู่ดีไม่แห้งพุ่นละจังสิเฮ็ด พุ่นละหกอาญาอยู่ทันแล้ว มาเด้อกลับมาบ้านมาเฮ็ดเฮียนโมเดิร์นหน่อยคือข่อยอยู่เด้อพี่น้องปองไปสุขุสุคนอยู่ทางเยอรมันก็ได้ เพิ่นฮอดหมู่เจ้าอยู่แล้วเขาบ่อยากไปแล้วเขานายแล้วเขาบ่อยากไปดอกไปกับเบื่อเซ็ง อยู่นี่ล่ะสำบายดี แล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งดอกเบิดเท่าใด นี่น้องจอดรถข่อย <laughs> อุปกรณ์ก็ขนมาเบิดแล้วกระบอกกระเบื้อง เฮ็ดได้แล้วประมาณเท่าใด 70% แล้วเนาะนี่60% เสียทางนี้ก็เป็นสาเลี้ยงปลา เอาผู้ใดเปิดน้ำไปให้ถึงเนี่ยโอ้ยเนาะ ล่นถิ่มแฟะแฟะอีกแล้ว ตั้งโดนเลยได้นี่ อะไรย่ำนั่นเอา หมอนมาสวมไฟเห็นอย่างไรปวงติดลูกก็ได้ อึดเนาะอึดแนวเนาะโอ้ย ได้บอกมันเอาหมอนมาสวมไฟ เฮ้ยจ้ะสาเลี้ยงปลาข่อยพุดว่าหัน นี่บริเวณนี่เฮียนเก่าองค์น้ำเก่า อยู่ก็เอาหมอนมาสวมไฟ <laughs> ปวง ลูกก็ได้ปวงจริงๆเลย นี่ก็ลงจอดรถ ล้างถ้วยล้างซ้ำ อยู่ตอนแบบสมถะซะก่อนตอนนี้ สวัสดีจ้า
เมียหรือตีเล็กน้อยสองหัน
เมียแล้วเขาเมียแล้วเขามาจัดผมอยู่แล้วก็เมีย สิละเอิ้นใช้กันวื่นวันวื่นวันบ้านเพิ่นน่ะบ้านเฮาอ่ะบ้านเพิ่นดอก ทำแรกมากกับมีดิมซิมส่วนตัวบัดนี้ โอ้ข่อยมาเขียวแห้งแต่พี่น้องนาข่อย เขียวนิ่นๆนิ่นๆอยู่ ค่ะ welcome to เชวากาฟาร์มเด้อจ้าเด้อพี่น้องปองไปสุขุสุขคน <laughs> มาถ่ายรูปนิดนึง นี่ก็ป้ายซื้อจ้าเชวากาฟาร์มค่ะ นี่ก็ทางเข้าบ้าน ทางนี้ก็ไปตลาด พุ่นชนบทอยู่ทางพุ่น อันนี้ไทยพี่น้องป่องไปเห็นว่าขี่รถผ่านเบิดมือ <laughs> ปลูกดอกไม้พี่น้องเห็นท้องอุไร เดี๋ยวดอกมันก็ออกบานเต็ม <laughs> โอ้ยขาโคตรว่า <laughs>
ไปพี่โอเถอะ
เอาลง YouTube เด้อเจ้า <laughs> ไว้ลูกเอ็ด เอาไว้ลูกเอ็ดดี้บ้าง <laughs> เพื่อไปบ้านเพื่อน <laughs> เอ้ย